สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หากพูดถึงแบรนด์อิตาลีอย่าง Aprilia ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะนึกถึงรถตระกูล Superbike และก็ Super Naked อย่าง อาร์ เอส วี โฟร์ และก็ Tuono แต่ทว่าเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา พวกเขาก็ได้หันมาลุกตลาดในกลุ่มของรถซูเปอร์สปอร์ตพิกัด หกร้อยหกสิบ ในชื่อรุ่น อาร์ เอส หกหกศูนย์ รวมไปถึงปีที่ผ่านมาก็ได้ทำตลาดในกลุ่มของรถ Naked อย่าง Tuono หกหกศูนย์ ซึ่งอย่างไรก็ดีทั้งสองโมเดลนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย และจากข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมา ดูเหมือนว่าทางผู้บริหารได้ยืนยันมาแล้วว่า พวกเขามีแผนที่จะทำตลาดในรถพิกัดที่ต่ำกว่า หกร้อย ซีซี ลงมาอีก โดยสื่อชื่อดังในประเทศอินเดียอย่าง ไบเวล พวกเขาได้มีโอกาสเข้าสัมภาษณ์ ซี อี โอ ของ Piaggio Group ประเทศอินเดีย ถึงประเด็นการทำตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในพิกัด สามร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ทางค่ายได้เปิดเผยว่า โปรเจกต์รถมอเตอร์ไซค์คลาสนี้มาถึงขั้นที่จะเป็นคอนเซปต์แล้ว โดยคาดว่าโฉม production ที่จะวางจำหน่ายจริง จะมาในอีก สอง ปีครึ่งถึงไม่เกิน สาม ปีนับจากนี้ นั่นจึงมีความเป็นไปได้ครับว่า เราอาจจะเห็น Aprilia RS สี่ร้อย หรือ Tuono สี่ร้อย วางจำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นไปได้ โดยดีไซน์การออกแบบนั้นจะถูกพัฒนาจากบริษัทแม่ที่อิตาลี ในการอิงเส้นสายมาจากรุ่นพี่อย่าง อาร์ เอส วี โฟร์ แล้วก็ อาร์ เอส หกหกศูนย์ แล้วจึงนำข้อมูลรายละเอียดต่างๆมาขึ้นลายการผลิตในประเทศอินเดีย และไม่แน่ในอนาคต พวกเราอาจจะได้ครอบครองรถแบรนด์ Aprilia ได้ง่ายยิ่งขึ้นกับพิกัด สี่ร้อย ซีซี ที่จะเข้ามาช่วงชิงทำตลาด แข่งกับรถในกลุ่มของญี่ปุ่นก็เป็นไปได้ เหมือนอย่างเช่นแบรนด์ เค ที เอ็ม แล้วก็ Triumph ที่มีแผนที่จะทำตลาดในกลุ่มพิกัด Entry Bike โดยจะตั้งแพลนที่อินเดียเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งอย่าง เอ็ม วี Agusta เองที่หันมาจับตลาดรถในกลุ่มพิกัด Entry แต่ว่าจะไปโคกับทางแบรนด์ของฝั่งประเทศจีน หน้าตามันจะออกมาเป็นเช่นไร และมีโอกาสที่คนไทยจะได้จับต้องหรือไม่ เราคงต้องรอมาอัปเดตติดตามไปด้วยกันครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ผมก็ขอรบกวนเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามแบบ See First เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ